อย่าลืมแวะไปหาคุณหมอด้วยนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะที่ช่วยชีวิตฉันเอาไว้ เดี๋ยวฉันขอไปหาหมอก่อนนะคะ
คุณตำรวจเนี่ยอย่าลืมเรียกรถดับเพลิงเร็วๆ
ต้องรีบวิ่งไปก่อนดีกว่า เดี๋ยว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 ไม่มีคนแล้ว เดี๋ยวยืนตรงนี้โทรศัพท์หาบอสหน่อยดีกว่า ต้องแจ้งข่าวต้องแจ้งข่าว ตึ๊ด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  ตึ๊ดฮัลโหล
โอ้ย
บอสเหรอคะ
อือหือ
ภารกิจวันนี้สำเร็จแล้วนะคะ
เหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วผลประเมินเป็นยังไงบ้าง
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะบอสค่ะ ภารกิจต่อไปเริ่มต้นขึ้น
เอ่อคุณผู้หญิงครับ
คะ
คุณผู้หญิง
คะ
มายืนทำอะไรอยู่ตรงนี้ล่ะครับไฟมันไหม้
อ๋ออ๋อไม่มีอะไรค่ะ ไม่มีอะไรค่ะ ฉันไปแล้วค่ะ
เฮ้ย อะไรเนี่ย ทำไมคนเมืองนี้แปลกๆทั้งนั้นเลย ว่า กลับบ้านก่อนดีกว่าหิวแล้วแฮะ โอ้กำลังเครียดๆอยู่เลยหายเครียดเลยคราวนี้ อืม ว่าแต่ว่า เจ้าโบ้เป็นยังไงบ้างนะไปดูมันดีกว่า ข้าวก็ยังไม่ได้ให้กินเลยนี่นา มาโบ้เดี๋ยวพี่จะเอาข้าวให้กิน เฮ้ย อ้าว เป็นอะไรอะครับ คุณผู้หญิง อ้าวนี่ฮานะจังนี่นะ
คุณรู้จักชื่อฉันด้วยเหรอคะ
ก็เราเรียนอยู่ห้องเดียวกันถึงว่าเธอจะไม่ค่อยไปโรงเรียนก็ตาม
ดีจังเลย ในเมื่อคุณรู้จักฉัน คุณน่าจะพอช่วยฉันได้นะ
มีอะไรให้เราช่วยเหรอ
คือว่า คือว่าแมว แมวของฉันหายตัวไปนะสิ
แมวเหรอแมว
ใช่
มันเป็นแมวแบบไหนล่ะ
แมวตัวขนปุยปุยสีขาวๆ หน้าตาน่ารักน่ารัก มันหายตัวไป
แมวหายหรอกเหรอ
ใช่
อ๋องั้นเดี๋ยวเราช่วยตามหาแล้วกัน
จริงเหรอ
ใช่
แล้ว แล้ว แล้วจะหาเจอไหมอ่ะ ฉันกลัวว่ามันจะโดนขโมยไปนะสิ
มันหายไปนานหรือยังไอ้เจ้าแมวตัวเนี้ย
หายไปสามสิบแปดชั่วโมงแล้ว ข้าวก็ยังไม่ได้กินน่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวนับเป็นชั่วโมงเลยเหรออืม
ใช่ สามสิบแปดชั่วโมง ห้านาที กับอีกหกสิบวิ
โอ้ยตายห้านาทีกับหกสิบวิทำไมไม่นับเป็นหกนาทีล่ะจ๊ะ
เอ่อ คือว่า ถ้าคุณช่วยฉันได้ล่ะก็ ฉันอาจจะมีรางวัลบางอย่างให้กับคุณนะ
อ๋อรางวัลนะไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราไปช่วยตามหาแค่ตามหาแมวเอง
จริงนะ
จ้าเดี๋ยวขอไปตามเพื่อนมาช่วยหน่อยนะ โบ โบอยู่เปล่า โบ โบ โบมากับฉันหน่อยดิ ได้ไหมโบ นั่นแหละตามฉันมาโบ ข้าวเดี๋ยวค่อยกินนะโบนะเออ ไปเราจะต้องไปตามหาแมวกัน ภารกิจง่ายๆแค่นี้แป๊บเดียวก็เสร็จมาเร็วโบ
ฉันฝากด้วยนะ
ได้จ้าโบช้าอีกแล้วมาเร็วๆมามามาไปเดี๋ยวพี่เอกจะพาไปลองตะเวนหาในเมืองก่อน ก่อนอื่นอ้าวพี่ฝน อยู่บ้านหรือเปล่านะไม่ต้องพาไปแล้วกัน ขืนพาไปด้วยเดี๋ยวจะวุ่นวายกันไปใหญ่แค่ไปหาแมวตัวเดียวเองมาเร็วโบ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 เร็วๆข้ามมาเดี๋ยวรถชน โบนี่ช้าตลอดเลย เฮ้ยถามเจ๊คนนี้ดีกว่า ใช่แล้วเพราะว่าเห็นทุกคน เจ๊ครับ
สวัสดีจ้า รับอะไรดีจ้า
คือเดี๋ยวค่อยรับนะครับพอดีผมอยากสอบถามเรื่องหาแมวนิดนึงอะครับ
ฮะถามเรื่องหาแมว
แมว แมวตัวสีขาวๆขนปุยๆเห็นมั้งไหมครับ
แมวตัวสีขาวๆขนปุยๆงั้นเหรอ อืม ฉันก็เห็นนะอยู่แถวๆชอบอยู่บริเวณโรงเรียนน่ะ
หรออุ้ยขอบคุณมากเลยงั้นเดี๋ยวผมจะขอไปตามหาก่อนนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป ว่าแต่ตามมาทำไมอ่ะ
เออพอดี
บอกว่าอย่าเพิ่งไปไง
<laughs> พอดีผมรีบนะครับ เฮ้ยเฮ้ยอ้าว อ้าวคุณครับได้ไปหาหมอหรือยัง
อ๋อ อ๋ออ๋อหาหาแล้วค่ะหาแล้ว
อ๋อโอเคงั้นเดินทางกลับปลอดภัยนะครับเดี๋ยวผมต้องไปตามหาแมวก่อน
ตามหาแมวเหรอคะ
จ้า
อืม ขอให้เจอเร็วๆนะ
ขอบคุณครับโบมาแล้ว โบไปไหนแล้วเนี่ย โอ้ย นี่หมาหรือหอยทากเนี่ยทำไมมันช้าจริงๆเลยโบเอ้ย โอ้ยงั้นเดี๋ยวพี่เอกวิ่งนำไปก่อนแล้วกัน ถึงโรงเรียนแล้ว โหมือตื้อๆ อะไรมันจะน่ากลัวขนาดนี้ปกติก็น่ากลัวอยู่แล้วพอกลางคืนยิ่งน่ากลัวเข้าไปใหญ่อ้าวรถครูใหญ่ อ้าวครูใหญ่ไม่กลับบ้านเหรอวันนี้สงสัยนอนเวร โบเอ้ย บูบู
เหงา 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 เหงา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  เหงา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 
นั่นไงอยู่นั่นไงโบเร็วเข้าเดี๋ยวไม่ทัน เฮ้ยไปไหนแล้วอ่ะแป๊บเดียวเองเห็นแป๊บเดียวนี่แมวหรืออะไรเนี่ยทำไมเร็วจัง เฮ้ยโบ มาอย่างเนี้ยเร็วๆดิโอ้โหช้านี่หมาหรือหอยทากเนี่ยอยู่ไหนกันนะ เฮ้ย ไปหลบอยู่ห้องไหนกันเจ้าแมว เฮ้ยหุ่นยนต์ เอ่อหุ่นยนต์ครับ
ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้
โอ้โห
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
คุณลุงหุ่นยนต์
ไม่รู้ไม่รู้
ช่วยช่วยรู้อะไรหน่อยก็ได้
ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้
โอ้โหลุง
ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เออหุ่นยนต์ตัวนี้แย่จริงเลยนะได้ข่าวว่าอยู่โรงเรียนมาเจ็ดปีนะ นั่นไงเจอแล้วแมว โบพี่เอกเห็นแมวแล้ว
เหงา
แมว
เหงา
แมว
เหงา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 
เราไปทำอะไรอยู่บนหลังคาแล้วพี่เอกจะขึ้นไปจับมายังไงเนี่ย
เหงาเหงา
มาโบมาทางนี้กันดีกว่าเผื่อปีนขึ้นไปได้ เฮ้ยขึ้นไม่ได้อะนั่นไงอยู่บนหลังคานั่นน่ะ
เหงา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  เหงาเหงาเหงา
เฮ้ยไปไหนอีกแล้วโอ้โหซนจริงๆเลยไวมากเลยโบเร็วๆดีโบช้าน่ะตามไม่ทันแล้วเนี่ย เบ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 โอ้ยมาเร็วๆโบ เฮ้ย เหมือนจะเกิดอะไรขึ้นนะ เฮ้ย อะไรอะนั่นไงแมว เฮ้ย พวกนายเป็นใครกันเนี่ย ทำไมถึงมาจับแมวไว้ที่นี่ ดูหน้าตาไม่น่าไว้ใจด้วย อ๋อพวกเราคือกลุ่มรูทแคท
ใช่แล้วฉันก็กลุ่มรูทแคท
ฉันจะจับแมวพวกนี้ไปบูชายันให้หมดเลย
ฉันจะจับไปบูชายันโดยเฉพาะแมวสวยๆแบบนี้นะฉันชอบ
บูชายันแมวเฮ้ยพวกนายนี่มันคนไม่ดีนี่นะปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว ไม่อย่างนั้นแม้แต่ปุ๊กปิ๊กของพี่ฝนจะต้องโดนจับไปบูชายันด้วยแน่ๆเลย
แล้วนายจะทำไมล่ะ
โบถอยไปก่อน นี่
อ๋อ นายทำแบบนี้ไม่ได้นะ
โอ้ยโอ้ยเฮ้ยอย่าอย่าเข้ามานี่แน่ เฮ้ยโห ทำไม ทำไมพวกนี้ ว้าเหมือนแมวเลย มีข่วนด้วยโอ้ย นี่แน่นี่แน่นี่แน่ หลบออกไปอย่าเข้ามาอย่านี่นี่นี่โอ้ยโหอย่าข่วนอย่าข่วน นี่มันคนหรือแมวเนี่ยนี่นี่แน่นี่แน่ นี่นี่โอ้ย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  นี่แน่ บอกว่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา นี่ อย่า อีกนิดนึงเกือบไปแล้วโอ้ยโอ้โหโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอหลบนี่แน่ นี่แน่ อย่านี่แน่บอกว่าอย่าเข้ามา
อย่านะ ฉันเป็นแมว
รู้แล้วว่าเป็นแมวอย่า
ฉันเป็นรูทแคทฉันจะต้องสู้นายให้ได้
ต้องจัดการให้หมดไม่งั้นจะเป็นภัยต่อแมวทั้งเมืองนี่นี่ นี่ นี่นี่เรียบร้อยหนึ่งคนแล้วเฮ้ยจะเออเออ เอ้ย นี่แน่นี่แน่เออเออ เออเออเออ โอ้ยกว่าจะจัดการได้ หลับไปหมดแล้ว เฮ้ยเหนื่อยจังเลย เฮ้ยเจ้าแมวน้อย แมว เจ้าแมวน้อย อยู่ไหนกันโอ้ยอยู่นี่เองหาต้องนาน โอ้ยกว่าจะสู้เสร็จก็เช้าเลย งั้นเดี๋ยวฉันจะจะพาเจ้าแมวน้อยอ่ะไปส่งฮานะจังนะ เฮ้ยทำไมมันเพลียอย่างนี้เหนื่อยชะมัดเลยอ่ะ ไป เดี๋ยวฉันจะพาไปส่งฮานะจังนะ แป๊บเดียวก็ถึงแล้วเอ้ย
เงา
ว่าแต่ว่าเจ้าโบ้หายไปไหนแล้วเนี่ย สู้ทีไรหายทุกที มาแล้วจ้า ฮานะจัง อยู่ไหน
มาแล้วเหรอ
นี่
ไหนขอดูหน่อย
นี่นี่ ผมเอามาคืนให้แล้วนะ
<laughs> ขอบใจนะ อุ๊ย ไหนที่สุดนายก็หาคิตตี้ของฉันเจอจนได้
อืม หาไม่ยาก แต่ว่าเอากลับมายากนิดหน่อย
แล้ว แล้วเขาไปอยู่ที่ไหนมาล่ะ
อยู่ที่โรงเรียน งั้นเดี๋ยวเราขอกลับบ้านก่อนนะ ต้องไปดูเจ้าโบ้ก่อน
ขอบคุณนะ
ไม่เป็นไรจ้า อืม อ้าว นี่ไงโบ้ โหย รู้มากจริงๆเลย เอาละ กลับมาได้ก็ดีแล้ว เดี๋ยวพี่เอกอาบน้ำแล้วค่อยกินข้าวกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาบน้ำก่อนดีกว่า โห ทั้งไฟไหม้ ทั้งไปสู้กับรูทแคท อะไรกันเนี่ย ทำไมวันนี้ทั้งวันมันรู้สึกว่าเหนื่อยจังเลย
ตืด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 ฮัลโหล บอสขา
ว่ายังไง
ภารกิจวันนี้สำเร็จแล้วนะคะ
<laughs> เราเป็นยังไงบ้างล่ะผลการประเมิน
ดูเหมือนว่าเขาจะเก่งมากๆเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
อืม เอาเป็นว่าเริ่มแผนการในขั้นตอนที่สามได้
ได้เลยค่ะบอส
จับเด็กผู้หญิงคนนั้นมาซะ
ได้เลยค่ะ จะจับเด็กผู้หญิงคนนั้นเรื่องง่ายนิดเดียว เพราะว่าฉันแอบมองอยู่นะจ๊ะ